วะเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆไหลไปถึงงบประมาณของกอรมน
อา
ซึ่งก็เป็นหน่วยงานสำคัญที่ต้องดูแลเรื่องการดับไฟใต้ก็ไปเรียกร้องให้ตัดงบปรับบทบาทให้เปลี่ยนภารกิจนะเห็นไหมโยงจากเรื่องไฟใต้ว่าโอ้โหใช้มาตั้ง
ค่ะ อืม
500,000 กว่าล้านแล้วนะ
อ้อ
มันยังดูสวนทางกับผลสัมฤทธิ์ที่ได้
แล้วกอรมนล่ะ
ก็เรียกร้องให้ปรับลด
โอ้
ให้ปรับบทบาทมีใครเข้าไปแฝงอยู่ในกอรมนเพื่อกินตำแหน่งหรือเปล่า
อย่าลืมนะคะว่าก้าวไกลเนี่ยเรียกร้องให้มีการยุบกอรมนนะกฎหมายตัวนั้นเนี่ยติดอยู่ไม่ได้เข้ามานะ
ครับแล้วหนึ่งในปัญหาของกอรมนคืออะไรคือบุคลากร
อา
เข้าไปใช้เงินพิเศษจากข้าราชการแล้วทำให้รายจ่ายกำลังพลบานปลายหรือเปล่าคือมีคนที่ไม่ได้ทำงานอยู่จริงเนี่ยไปแฝงไปกินตำแหน่งอยู่ในกอรมน
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
จากนั้นก็โยงมาถึงงบบูรณาการดับไฟใต้งบกลาโหมที่พาเลทปรับขึ้น
อืม
มันสวนทางกับวิกฤตเศรษฐกิจที่รัฐบาลอ้าง
อา
คือก้าวไกลบอกว่าถ้าวิกฤตจริงเนี่ยต้องตัดลดงบประมาณของกระทรวงกลาโหม
ต้องลดสิทำไมมันเพิ่ม
ทำไมงบความมั่นคงมันเพิ่มแล้วก็ไปชำแหละงบกลาโหมตรวจสอบโดยตรงไปที่ท่านรัฐมนตรีสุทิน
อืม
โยงไปว่าคุณสุทินเนี่ยไม่ยอมปฏิรูปกองทัพไปเป็นตรายางให้กระทรวงกลาโหมเขาแล้วก็ไม่ปรับลดงบจัดซื้ออาวุธอย่างแท้จริงเนี่ยเป็นไฮไลท์ที่พรรคก้าวไกลเขาร้อยเรียงเรื่องราวมา
ค่ะ อา
แล้วเดี๋ยวเราดูไฮไลท์ของแต่ละคนเอาเริ่มจากจะเรียกว่าเป็นตัวตึงที่ทำงานด้านภาคใต้ของพรรคก้าวไกลก่อน
เรียกได้นะคะคุณรอมฎอนปันจอค่ะโดยสรุปไฮไลท์ของรอมฎอนนะคะบอกแบบนี้บอกว่างบบูรณาการแก้ปัญหาภาคใต้ผมดูแล้วมันเพิ่มขึ้น 6.5% มีงบอื่นที่นอกเหนือจากงานที่เป็นงานงบบูรณาการรวมแล้ว 2.5 หมื่นล้านบาทก็คือ 25,000 ล้านบาทนั่นแหละงบยังปรับลดลงได้อีกนะแนะนำเลยลดลงได้ 1,032 ล้านบาทงบนอกแผนบูรณาการ3ใน4อยู่ในกอรมนด้วยรวมแล้วเนี่ยกว่า 5,000 ล้านบาทพอมาดูงบกำลังพลและงบดำเนินงานของกอรมน 3,535 ล้านบาทอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคลากรผีไหมนี่เขาตั้งคำถามนะคะมีค่าตอบแทนพิเศษสำหรับผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ใน 52 หน่วยงานพอรวมแล้วงบประมาณอยู่ที่ 1,527 ล้านบาทขอถามหน่อยว่าเป็นไปได้ไหมที่จะให้คนในพื้นที่ทำงานในส่วนนี้แทนแล้วงบมันก็ลดลงไงกรมนมีหน้าที่รับมือกับภัยคุกคามความมั่นคงทำให้จำเป็นต้องมีภัยคุกคามเพื่อให้องค์กรดำรงอยู่ใช่หรือไม่เขาใช้คำนี้เลยนะคะถ้าทุกอย่างสงบกอรมนจะไปทำอะไรอ่ะ เรียกร้องให้นายกนะคะกำชับไปถึงกอรมนภาค 4 ส่วนหน้ายุติการฟ้องปิดปากเพื่อให้การเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็ พาดพิงถึงท่านนายกพาดพิงถึงท่านแม่ทัพภาคที่4นะคะบอกว่าขอให้ท่านนายกเนี่ยกำชับท่านแม่ทัพภาคที่4หน่อยที่ท่านทำเนี่ยมันบั่นทอนกระบวนการสันติภาพเป็นไบโพล่านะเดี๋ยวอยากจะคุยเดี๋ยวก็อยากจะปิดปากมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของท่านนายกที่ต้องกำชับแล้วแหละภายใต้เงื่อนไขงบประมาณนี้ถ้านิติธรรมที่เข้มแข็งจริงเราอาจไม่ต้องใช้งบประมาณขนาดนี้ก็ได้
นี่ไฮไลท์คุณรอมฎอนปันจอเดี๋ยวลองฟังแบบละเอียดนะครับส่วนนายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นมาตอบคำถามเหมือนกันบอกว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัญหามันสะสมมานานแต่ระยะหลังเนี่ยมันดีขึ้นนะอย่างมีนัยสำคัญด้วยแล้วก็ขอบคุณไปถึงกอรมน
ค่ะ ใช่
เชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงรวมถึงกอรมนต้องการคืนความสงบความมั่งคั่งให้คนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนที่ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าบ้านเมืองสงบไม่รู้ว่ากอรมนจะไปทำอะไรนายกบอกไม่ต้องห่วง คุยกับผบ.ทบ.เรียบร้อยแล้วมีหลายเรื่องที่ต้องทำไปแก้น้ำท่วมภัยแล้งขุดบ่อเก็บกักน้ำช่วยเหลือภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ค่ะ
เรื่องไบโพล่าที่สสเปรียบเปรยกอรมนเนี่ยนายก
ค่ะ
บอกไม่ได้เป็นหมอเลยไม่รู้ไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นหรือไม่ไบโพล่า
แม่ทัพก็เป็นหัวของกอรมนใช่ไหมคะ
ครับ
คนต่อไปขุนพลนะขุนพลที่ลุกขึ้นอภิปรายในวันนี้นะคะไล่เรียงประเด็นถัดมาค่ะคุณเอกราชอุดมอำนวยสสก้าวไกลนะคะคุณเอกราชบอกว่าผมขอบอกเรื่องงบกลาโหมหน่อยงบกลาโหมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะ 3,800 ล้านบาทนะคะเห็นตัวเลขไหมโอ้โหต้องอ่านว่าอะไรอ่ะ 198,320 ล้านกว่าบาทใช่ไหมคะรายจ่ายบุคลากรภาครัฐก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีเฉพาะกลาโหม 55% อันนี้บุคลากรนะคะเฉพาะกองทัพบกใช้ 64% ทั้งที่อเมริกาเนี่ยเขาใช้แค่ 30% เองรายจ่ายบุคลากรแถมยังไปซ่อนอยู่ในรูปของงบประมาณอื่นๆอย่างพวกค่าเบี้ยเลี้ยงเครื่องแต่งกายค่าใช้จ่ายในการเรียกเกณฑ์ปลดปล่อยกำลังพลก็คือค่าตอบแทนทหารกองประจำการนะคะ ตัวนี้ใช้งบถึง 14,000 ล้านบาทคุณเอกราชใช้คำว่าไหนบอกว่ารัฐบาลจะลดกำลังคนปี 67 ก็เพิ่มขึ้นนี่คือภาพสะท้อนว่ากองทัพกระทรวงกลาโหมกำลังขยายขนาดใช่ไหมสวนทางกับแผนลดกำลังพลที่นายกแถลงต่อสภาโดยสิ้นเชิงนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยกำลังพลเนี่ยเขามีมาแฉนะเขาบอกว่าเขาถูกยึด ATM ถูกหักหัวคิวบี้เลี้ยงนะอ่ะแล้วไหนจะงบจัดสรรหารถประจำตำแหน่งของกลาโหมอีก565ล้านบาท รถประจำตำแหน่งไม่เคยลดลงเลยงบนี้นะคะจำนวนพล ของนายพลเนี่ยไม่เคยลดลงเลยนายพลมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าอธิบดีไหมคือถ้ามันเท่าเนี่ยแปลว่ามีอธิบดีประมาณ 2,000 คนเดินไปเดินมาเบียดกันไปมานะคะอยู่ในกระทรวงอื่นๆเขามีแค่10 คนเองทำไมงบลับกับอรมนมันถึงเท่ากันทุกปีเยอะไหมหลายประเด็นไหม
ครับจากคุณรอมฎอนถึงคุณเอกราช
ค่ะ
กระทรวงกลาโหมซัด ซ้ำเข้าไปอีกโดยคุณชยพลสะท้อนดี
โอ้โห
ของพรรคก้าวไกลก็ยังพุ่งเป้าไปที่คุณสุทินและรัฐมนตรีกลาโหมนะครับก็ตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพการใช้งบประมาณของกองทัพแล้วกองทัพเรือเนี่ยไปตั้ง KPI ว่าประสบความสำเร็จ 90% แต่ปลายปีที่ผ่านมาเรือหลวงสุโขทัยล่มขอไปปลายปี 65 เรือหลวงสุโขทัยล่มเนี่ยต้องบอกว่าจะซื้อเรือขึ้นมาทดแทน
ค่ะ
เรือล่มนะแต่ KPI มันลอยขึ้นมาได้ยังไง หรือกองทัพอากาศตั้งเป้าเอาไว้
อืม
89% แต่เวลามีเครื่องบินรบจากเมียนมาบินล้ำน่านฟ้าเข้ามาการจัดการมันเป็นยังไงก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับงบการจัดหายุทโธปกรณ์ลดลงจริง
อ๋อ
2,400 ล้านแต่มันมีพลิกแพลงคือใช้วิธีการดาวน้อยผ่อนนานคุณชยพลเรียกท่านรัฐมนตรีว่าสุทินดาวน้อยสุดยอดนวัตกรรมอินโนเวทินคลังแสง
เออ
บอกยอดคลังแสงนี่ยิ่งกว่ารัฐบาลชุดก่อนก่อหนี้ผูกพันรวมกว่า
โอ้โฮ
50,000 ล้านมากกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา 2.3 เท่าและถ้าคิดถึงอนาคตของประเทศแบบนี้พบความวินาศที่รออยู่อยากจะถามคุณสุทินทำไมไม่รักษาวินัยการเงินการคลังคุณชยพลยังเรียกร้องให้ตัดสินใจเรื่องของเรือดำน้ำให้ยกเลิกสัญญากับจีนและหาสัญญาใหม่ที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทย และคุณสุทินเป็นรัฐมนตรีกลาโหมพลเรือนคนแรกที่ไม่ควบตำแหน่งแทนที่จะใช้โอกาสนี้ปฏิรูปกองทัพแต่คุณชยพลบอกท่านรัฐมนตรีสุทินไม่กล้า
ต้องเจ็บไหมเนี่ยอีกสักคนนึงละกันนะคะจากประชาธิปไตยใหม่ค่ะคุณสุรทินพิจารณ์อันนี้บอกเลย
ครับ
100% หมายถึงว่าตัดงบกอรมนเนี่ย 100% ไปเลยได้ไหมก็คือไม่เหลือสิถ้างั้นใช่ไหมคุณสุรทินอธิบายนะคะอ้าวก็ไม่มีผลงานไงแล้วก็เปิดช่องทางจ่ายเงินพิเศษให้ข้าราชการด้วยนี่คือเหตุผลของผมใช้คำแบบนี้นะคะบอกว่าไม่ขอรับหลักการการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายให้กับกอรมนจำนวน 5,112 ล้านบาทเพราะพบว่ามีการจ่ายเงินพิเศษให้ข้าราชการแล้วก็มองว่าเนี่ยเป็นเห็บ ในวงราชการได้รับงบประมาณซ้ำซ้อนยกตัวอย่างเช่น ท่านนายก ก็ดำรงตำแหน่งผอ.รมน.ท่านก็ได้เงินเดือน2อย่างนะได้เงินเดือนนายกได้ตำแหน่งผอ.รมน.เหมือนกันกับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้รับเงินเดือนผู้ว่าแล้วก็มีเงินเดือนผอ.รมน.จังหวัดด้วยนี่ไงคือซ้ำซ้อน
นี่เราสรุปให้เป็นไฮไลท์คล้ายๆเป็นสารบัญ
ค่ะ ใช่
แล้วเดี๋ยวไล่เรียงรายละเอียดไปของแต่ละคนนะครับทีนี้
ค่ะ